ทำขนมกล้วย ข้าวโอ๊ต บดให้เละๆ ใส่นมลงไปเนาะ ก็ยังจะ ทำขนมกล้วยง่ายๆ สไตล์เรา ใส่ไข่สองฟองเนาะ กล้วยสองใบ ไข่สองฟอง คนให้เข้ากัน ใส่ผลไม้ อันนี้เป็นผลไม้เชื่อมเนาะ คนให้เข้ากันอีกครั้ง โอเค จากนั้นเราก็จะเอามาใส่ใน เนี่ย เราจะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ ง่ายๆเลยจ้ะ ใส่เข้าไปเลยจ้ะ เนาะ เราใช้ 15 นาที พอเราวางไปได้ 15 นาทีเนาะ เราก็จะเอาออกมาโรยพิสตาชิโอเนาะ โรยอัลมอนด์ลงไปด้วยเลยจ้ะ แล้วแต่เลยอยากโรยหน้าอะไรเนาะ อันนี้อัลมอนด์จ้ะ เราก็จะเอาเข้าไปพุทมอ 10 นาทีเนาะ โอเค ว้าว สุกแล้วดูน่ากินมากเลย มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ เสร็จแล้วจ้ะ นี่เค้กของเรา <laughs> ได้เสร็จเรียบร้อย น่ากินอยู่